สวัสดีทุกคนเจอกันคือเก่ากับลูกชายโทนมื้อนี้ มื้อนี้เฮาสิมา อบหอยกินคนงมหอยยังนอนตายอะไรอย่างเงี้ยลุกลุก
ใส่
ลงลง ลงคนเดียวก็ได้ตีเนาะ
หัวสับขวางเลยต้องต้องลงเฮ้ย
เออเออ
ไปฮะ โอ้โคมกันเลย
โอ้นี่นี่
หอยโคมกัน
จัดไปจัดไป
หอยโคมกัน
โอ้ไหลดิ
งมหอยต้องงมวางไข่มัน
ใส่นี่นี่บ่
โอ้ยมีไข่แล้วต้องมีหอย
ไข่ หอยเชอรี่ที่นี่ฮะ
หอยปากกว้างหอยเสรี
หอยปากกว้างหอยเชอรี่ หอยปากกว้างแล้วมันอยู่ได้สุขภาพอากาศสุขภาพน้ำเบิด
มันมีหอยนั่นเลย
หอยเชอรี่หอยปังมีบ่
หอยขี่กระต่าย
มีบ่
ได้หน่อยมันละลาย
เออเออนี่ดิหอยขี่กระต่ายกับมันปนกันมาเนาะ
หอยปากกว้างนะมันนะ โอ้ยหอยเน่า
เฮ้ยหอยเน่า <laughs> นี่มันหอยเน่า
โอ้ย หอยเน่า
เบิดหรือบ่อีกบ่ว่าจะเบิดเลย นี่นี่บนมันแขะไข่ไหม นี่
มีไข่มันต้องมีหอย
นี่ เบิ่งมันไข่ไหม นี่
มีใส่
ดีนี่นี่ เออว่ามึงดู
โอ้ยเหม็นครอบมึงเลย
เห็นหรอเห็นดิ เห็นมีไข่มันก็ต้องมีหอย
เหม็นครอบมึง
เป็นได้ไง
มือกล้องมันบ่ลงแล้วเนาะ
มือกล้องบ่ลงเลยมือกล้องเลย
พอนะมั้งเลย
พอแล้ว มาเบิ้ง โอเคพอแล้วสวัสดีฮะเดี๋ยวขึ้นไป ที่ไหนล่างก่อนเนาะลวกน้ำอุ่นก่อนลวกน้ำอุ่นก่อนแล้วจึงอบตอนนี้งมหอยเป็นเทียมหอยแล้ว
ล้างล้างล้าง
ย่างขึ้นมาเถียงมาเลยเบิ้งหอยนะลอง นี่ หอย หอยปากกว้างกับหอยขี่กระต่าย เดี๋ยวจะล้างน้ำสะอาดก่อนแล้วจึงมาอบกัน ลงลง บไดเค็มตี
ฮะ
บไดเค็มตี
ยิ่งเข้มยิ่งดี
<laughs>
เข้มดอกเว้ย
เค็มแต่ดีเกิน อบแบบเวียดอบบ่จะไปกินอยู่บ่
ใส่บอยผักกระเยง
ใส่เลยแหละยังนี่ ใส่ลงไปใส่ลงใส่ลงเออ
ผักกระเยง
ถ้ากันยังใส่ใส่ใส่ห้าลงไปด้วยแล้วมันยังกันเลย
สูตรใหม่ ผักกระเยง
ให้มันหอม ฮะตอนนี้กำลังอบอยู่ ครั้งแรกที่อบกินนี่เฮ็ดเบิดทุกอย่างอาหารแต่บ่เคยเฮ็ดอบหอยเดี๋ยวจะมาเฮ็ดเบิ่งสิเป็นตะกินบ่ ผ่านไปสามสิบนาที โอ้
หอมห่วย
เดือด สุกแล้วบ่นี่ สุกแล้ว
เดี๋ยว หาจังหน่อยน้ำบก
ทาน้ำบกบ่
เออ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าตาเบิ่งหน้าตา อืม หอยพี่ๆเลยงมแล้วก็เฮ็ดกินโลดเนาะ
ทั้งขี้ทั้งเงี้ยใช่ไหม
<laughs> บอกว่าผมขี้ขี้อ่ะกินแต่หัวมัน เอาเอาไปก่อนน้ำบกจะมา ถ้าน้ำบกอีกจักน้อยสุกแล้วเรื่องสุกนี่ นั่งทานั่งทา ตอนนี้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วใส่เฮ้ยเปิดมา
น้ำแห้งเออสุกแล้วสุกแล
อ๋อ พอดีพอดี้
ว
ตักตักตัก สุกแล้วสุกแล้วตักเลย
ใส่ครบเครื่องแล้วเนาะ
หอมมากเลยเบาเด้อน้ำมันเด้อ เบาน้ำมัน
เอามีน้ำมีตอนหรอวะ
เบาเบา
เออ
เอาเมียให้มาไอ้เต้า เอาแต่หน่วยหอยนะ
มันก็ได้สดน้ำถึงน้ำตัว
มาสุกแล้วบาดนี่
เรียบร้อย
เบิ้ง สิเป็นไงมาซีเบิ้ง ซีได้ไหมซีมือเจ้าเจ้าต้องซีก่อนข่อยเจ้าจะเบื่อข่อย <laughs> เป็นไงเบิ้งเบิ้งสิเอ้ย
เรื่อง แซ่บนัวแซ่บนัว
อบหอย ป๊าบใหญ่เลย สิกินแต่หัวมัน หอยใหม่ๆมันนี่ยมัน ยมันมีขี้ยมันเนี่ย
มันแงะ เฮ้ยหอนหอนเฮ้ย จำน้ำเลยมันนวล
มาคนมา บริลงคลิปเหตุอาหาร อยากว่าสองหิต คักสุดยอดเลย
รสกลมกล่อม แขกรับเชิญพิเศษคนยิ้มอยู่เนาะ
มาแขกแขกรับเชิญพิเศษเข้ามา
โอ้ย ส้นเบียร์ หันหน่อยหันหน่อยหันหน่อยนะ
หันมาได้หันกลางกล้องใหม่แล้วขนาดนี้ อันนี้นั่งนี่ไอ้องค์ มันนี่มีแขกเพิ่มพิเศษบอกประสงค์ออกนาม หากประสงค์ออกกับแก้มกับเบียร์มันนี่เพื่อนเอ้าเห็นแต่มือก็ยังดีใจแล้ว อ๋อหักเลย
เห็นหนาแล้วนะเห็นหนาแล้ว
ยังไม่เห็น หักเลยเด้อ แบบ แบบเดียวกันเขาเขาก้อย
มันเครื่องมันลงไปในนี้เลย
อืม คักเลย
ใส่ผักขะแยง
เข้าเครื่องคักเลย
ผักขะแยงก็ใส่ไปเลย
มีเบิดเหรอแบบ
นั่นแขกรับเชิญ
ครับ พี่อย่าไว้เข้ามาแล้ว
แขกรับเชิญมาแล้วอ้าว
เอานี่ พี่อย่าไว้ ไปมาได้มันมัน
ไปพี่ ว่ามันมันกินมันกิน มันเจ็บท้องมันเนาะ
เป็นปะ
อืมมันเจ็บท้องมันกิน
แน่กินหอยไปเลยมาหาดเหล็กมานำมือนี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อืม
เจ็บท้องไหนมากินเอามากิน
เอาไปแกเบียร์เอาลงไหม
เจ็บท้อง
มาไหมลูก
มามา
มันนั้นมันยิงท้องมัน
อันนี้น้ำน้ำโออิชิด้วยเด้อ
เออ
ใช่ใช่ใช่โออิชิ
กินน้ำโออิชิ
บ่แม่นเบียร์ เห็นแต่มือท่านเนาะเห็นแต่มือท่านเนาะเห็นแต่มือ
กินหลายๆบ่
ว้าแซ่บขนาดไหน
แต่มือ
หมูขวดเลย อบหอยอบแบบเวียดอบนี่แหละแต่ว่าพวกเราจะบดตำเอาเครื่องใส่เป็นหัวเป็นหัวเลย
ซับเลย
คันเวียดแล้วก็จะตำเอามุนๆแล้วเขามาอบครับแบบนั้นก็ให้แกงเข่าเครื่องครับ
รสกลมกล่อม
ครับอะไรมั้ง
หอยบักกว้างจะกินขี้มันได้จะลงจะกินจะกินไข่มันได้ เมามันได้
เมา
โอ้โห
หอยปากกว้างหอยไหมครับ
หอยสลี
เอาสิอย่าไปกินไข่มันอย่ากินไข่มันเมาตายโดน
บ่ตายเมา
กินแต่หัวมันเมาจะอย่างนั้นจะเป็นวิน กินแต่หัวมันกิน โอ้ขักหลายขักหลาย มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้คัก
เดี๋ยวคอย
เจ้าเจ้ากระเบ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด
มันเฮ็ดมันบ่ทัน
เผ็ด มันเผ็ด
ขี้ข้านก็ขี้ข้านเนาะ
ขี้ข้านบวกก็ขี้ข้านเข้าไปอีก
เผ็ดเด้อ
มันแบบผู้ดีเขากันเลย
ท้องเห็นบ่จะกินมันน่ะ
ไปลงคลิปมาหามน่ะประมาณหนึ่ง
กินมันน่ะเห็นบ่กินท้อง
เกือบเดือนแหละ
สองแม่หมดคืน
เพราะงบประมาณบ่มีซื้อแต่ก่อนกินซีนกินไข่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
งมหอยเอง
ท้องกินสองแม่หมดคืน
โรคโรคโควิดเข้ามามันวิดเบิด
มันบ่มีหอยมันบ่มีงบประมาณซื้ออาหารมาถ่ายแล้วเดี๋ยวนี้
มือหน้าไปสิออมขี้เล็กเพิ่นว่า ส่วน
<laughs> มันน่าชอบเก๊กนี่คงขี้เล็กทั้งหัวนี่
เสร็จแล้ว
<laughs>
ออมขี้เล็กยังไม่ทางการเลย
หอยเชอรี่ หอยเนี่ยเขาต้องต้มโดนๆอบโดนๆ เป็นชั่วโมง เป็นชั่วโมงกับสองชั่วโมงเพราะว่า ต้มหอยเนี่ยมันสิมีพยาธิหลายกว่าหมูที่สุด
เอาไว้สิไหนไป
บุคคลกินดิบเด็ดขาด
เอาไว้สิไหนไป
เพศหอยเนี่ย
ในตู้นะ ตู้เป็นเกลียวฮะ ไป ไปกูปิดไวไฟนะขู่ ขู่ เฮ้ยมึงอย่ามาโกหก สั้นเบา
พอแล้วปะ ยิ้มไหมเถอะวะ
อิ่มเลยดิ
เอา
กิน
เท่านี้เนาะ
กินหลายเลย
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่
อืม
อ้อมขี้เล็ก
อ้อมขี้เล็กบ่เนี่ย
ในหนังบอเลย
<laughs> ใส่หนังเค็มหนังหนังกองแห่งนะไปเอาอยู่วัดมาใส่
หนังเข็ม
<laughs>
ของโลพีที่ผมมาเด็ด
เอาฝากติดตามช่องลูกชายโทนเนี่ยเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อเด้อ
สองสอง
บายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่